สวัสดีครับผมวันนี้ส่ง pre-cross สามทางอีกตัวตัวที่สองของวันครับผม ตัวนี้เบสครับผม เบสก็จะมีเบสนุ่มเบสแข็งครับผม ตัวนี้เป็นกลาง กลางก็จะมีกลางกระดาษกลางฮอนครับผม ฝั่งนี้เป็น high high ก็จะมี high หัวจรวดครับ แล้วก็ high ปากเป็ด แล้วแต่ชอบแบบไหนก็ feed เอาได้เลยครับผม ตัวนี้ถ้าเร่ง สมมติว่าเราเร่งเบสนะครับ ยังไม่พอใจนะครับ ให้มาเพิ่มจากภาค ภาคเบสภาคลบของ pre ตัวนี้ครับ จะทำงานคู่กันครับ ลบตัวนี้จะทำงานคู่กันกับลบตัวนี้ mid เหมือนกันครับผม mid ก็ทำงานคู่กัน high ก็ทำงานคู่กันเหมือนกันครับผม เบสกลางแหลมทำงานเหมือนกันครับผม หากไม่พอจากภาค cross ให้มาเพิ่มจากภาค pre ถึงเรียกว่า pre-cross ทำงานลิงก์ถึงกันครับผม มาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะมีเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ ครับผม แล้วก็แจ็ค phone หัวไมค์ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแหลม ตัวนี้เป็นกลาง ตัวนี้เป็นเบสครับผม คู่กันบนล่างครับผม ส่วนตัวนี้เป็น pre pre out คือสัญญาณเสียงรวมครับผม เบสกลางแหลม เสียงรวมเหมือนต่อฟังในบ้าน มันมี power ตัวเดียวอย่างเงี้ยครับ ต่อเบสกลางแหลมรวมครับ ก็คือต่อช่องนี้ได้เลย สัญญาณเข้าก็มี ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ครับผม เข้าได้คู่กันสองช่องครับผม ให้มาสลับสวิตช์ด้านหน้าเอาครับผม สลับ เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี ครับผม เหมือนหนึ่งช่องต่อ ซี ดี ไว้อีกหนึ่งช่องต่อโทรศัพท์อย่างนี้ก็มาสลับตรงนี้ได้เลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ การใช้งาน pre-cross สามทาง สนใจรุ่นไหนมีงบเท่าไหร่สอบถามได้ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก สาม ห้า สาม N Audio Tech N Technic Sound รับประกอบจัดชุดเครื่องเสียงตามงบประมาณ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก สาม ห้า สาม ขอบคุณครับ